ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ประเทศไทยอยู่ในช่วงที่มีฝนตกชุกอย่างต่อเนื่อง และครอบคลุมในหลายพื้นที่ของประเทศ ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ไปจนถึงดินโคลนถล่ม ซึ่งส่งผลกระทบต่อการเดินทางสัญจรของประชาชน ด้วยความห่วงใยในการเดินทางของพี่น้องประชาชน ที่อาจได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมฉับพลัน เส้นทางคมนาคมถูกตัดขาด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้เร่งรัดให้ทุกหน่วยงาน บูรณาการความร่วมมือ เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ในทุกพื้นที่ ให้เข้าสู่สภาพปกติโดยเร็ว นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงได้มีข้อสั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัด เร่งเข้าช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ในพื้นที่อุทกภัย รวมทั้งเตรียมความพร้อมรับมือกับปัญหาอุทกภัย ที่อาจเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ โดยการเตรียมความพร้อมของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม กรมทางหลวงมีพื้นที่ภายใต้ความดูแลได้รับความเสียหายจำนวน เจ็ด สายทาง ห้า จังหวัด ได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ ระนอง เพชรบูรณ์ สมุทรปราการ และจังหวัดเลย โดยกรมทางหลวงได้จัดชุดปฏิบัติการพร้อมเครื่องมือ เพื่อติดป้ายไฟและไฟวับวาบ พร้อมเร่งซ่อมแซมพื้นที่ในบริเวณที่ได้รับความเสียหาย กำจัดวัสดุที่กีดขวางให้พ้นจากเส้นทางการเดินรถ และเร่งระบายน้ำออกจากเส้นทาง เพื่ออำนวยความปลอดภัยในการจราจร และสร้างความสะดวกแก่ประชาชนผู้ใช้เส้นทาง กรมทางหลวงชนบท มีพื้นที่ภายใต้ความดูแลได้รับความเสียหายจำนวนสองสายทางในสองจังหวัด ได้แก่ จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดเชียงใหม่ โดยกรมทางหลวงชนบทได้จัดชุดปฏิบัติการติดป้ายเตือน และหลักนำทางในบริเวณที่เกิดน้ำท่วมขัง เพื่อให้ประชาชนสามารถเดินทางสัญจรได้อย่างปลอดภัย พร้อมทั้งจัดชุดปฏิบัติการเข้าสำรวจ เพื่อซ่อมแซมไหลทาง และคันทางที่เสียหาย กรมเจ้าท่าไม่มีสถานการณ์อุทกภัยในเขตพื้นที่รับผิดชอบ แต่มีการตั้งศูนย์ที่เตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระทรวงคมนาคม พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาอุทกภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน สร้างความสะดวก ความปลอดภัยในการเดินทางให้แก่ทุกคน